หามุมเปิดใหม่ดิ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผมทามนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ใน Pet Simulator X นะฮะ วันนี้นะครับผมนะ ผมจะมาพาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฮะ ไอตัว ยี่สิบสาม ล้านไม่ต้องไปตกใจนะฮะ ว่าผมได้มาจากไหน ผมได้มาจากการเทรดนั่นเอง และตอนนี้นะครับผมมีโกลเด้นตัวพวกนี้แล้วนะ แล้วก็ไปเปิดไข่พวกโดมินัสนะฮะ แล้วก็เทรดไปหมดแล้วด้วย โอ้ ต้องมาฟาร์มใหม่ แล้วก็มีเพชรเป็นแสนแปดนะฮะ คือเยอะนะ เออ ตอนนี้ผมไป Heaven Gate ได้แล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ได้พาดูนะฮะ ตอนนี้ผมเข้าตามเพื่อนมา คุณพี่หายไปไหนวะ คุณพี่ไปเล่นแมปอะไรวะ เออ เออ ไม่เป็นไร นะ จะสร้างเซิร์ฟเล่นเองก็ต้องเสียเงินอีก เสีย Robux แล้วทั้งๆที่ไม่มี Robux อยู่แล้วจะไปยังไง แล้วหลายคนอยากจะรู้นะครับนะ ที่เหมืองเนี่ย ที่ก่อนที่ผมจะได้ไปแฟนตาซีเนี่ย กล่องพวกนี้มันทุบเร็วยังไง มันทุบเร็วขนาดไหน มาดูครับ มาไปที่ cave ก่อนมา ความจริงมันชื่อโวโล เอาใหม่ดิ มันชื่อโว โวคาโนนะครับนะ โวคาโน ชื่อเหมือนกาแฟเลยนะฮะ นี่ ไป ทุบเร็วมาก วันนี้เราจะไปเปิดไข่กันนะครับผมนะ แต่ก่อนอื่นผมว่าขอเปิดไข่โดมินัสก่อนแล้วกันนะฮะ เออ มัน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 ยังไงไม่อยู่อ่ะ มันยังไงไม่อยู่อ่ะ มันยังไงไม่รู้นะฮะ ก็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 มันนั่งก็มาทำตรงนี้แหละ นี่คือหลังเลิกเรียน ใช่หลังเลิกเรียนไอ้ตรงเนี้ยหลังเลิกเรียน เออสองตัวพอ เออนะสองตัวพอ พอ แล้วก็อัปเดตพรุ่งนี้นะครับผมนะ เป็นอัปเดตโซนใหม่เนาะ next update กำลัง cooldown อยู่เลยเนาะ ไม่ใช่ cooldown สิ พรุ่งนี้อัปเดต ผมจะลองไปดูพรุ่งนี้นะว่ามันอัปเดตจริงหรือเปล่า ส่วนตรงนี้ครับ ผมไม่รู้นะว่า Godlike เนี่ยมันสามารถเข้าได้ไหม แต่รู้แค่ว่าตอนผมเป็น Impossible เนี่ย ผมสามารถเข้าได้แล้ว แล้วใครมาต้องการที่จะ add ผมอีก สองคนแล้วนะ เอ็กเคปไปเลย อ้าว ไม่ทัน ช่างช่างช่าง เออ ช่าง ค่อยไปเก็บทีหลัง แล้วตรงนี้มันจะไม่มีทางออกฮะ ให้เรา teleport ไปเอา teleport ไปเอง ให้ teleport ไปเนาะ นี่คือสัตว์เลี้ยงสวรรค์นะฮะ วันนี้เราจะไปฟาร์มเหรียญ และเราก็จะมาเปิดไข่กันนะครับนะ แต่ถามว่าทำไมผมไม่เปิด golden ทำไมไปเปิดธรรมดา ผม มันซื้อแล้วมันแพงนะฮะ มันแพง เนี่ยสามพันล้าน ผมแค่พันล้าน อันนี้สามพันล้านกว่า นะฮะ มันแพง ฉะนั้นผมก็ต้องประหยัดเลยนะฮะ เออ ประหยัด ประหยัดเหรียญ มา ถึงผม disable แล้วผมสามารถเทรดกับคนอื่นได้ โดยที่ผมต้องเป็นคนขอการเทรดเท่านั้น แต่ผมก็จะไม่เทรด No Why you want my pet? ผมออกตัว Legendary มาหนึ่งตัวแล้วนะฮะ คือไม่รู้เลยนะครับผม คืออยู่ดีๆก็ได้มานะฮะ มา เดี๋ยวให้สัตว์เลี้ยงมันเก็บอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมไปที่ มันค่อนข้างแหลกนะท่านผู้ชม ลาฟาบูห้า โอ้ย งูได้งูได้งูอย่างเดียวอะ เออ ชีวิตนี้ไม่ได้อะไรนอกจากงูเลยแหละ อะงูอะงูงูงูอะงูอีกแล้ว เอาเอาต่อไปได้เลย เอาเอาเอาได้มา เอาเอาเอาได้ตัวนี้ ไม่รู้ชื่อของมันนะว่ามันอะไร แต่ผมสามารถไปทำเป็นเรนโบว์ได้ เอ้ย ตัวงูเหลือแค่หนึ่งตัวก็จะครบ มา มาเก็บตรงนี้ ผมก็ฟาร์มตรงนี้นั่นแหละนะ ตอนผมปลดล็อกตรงนี้มา ผมก็มาฟาร์มตรงนี้ แล้วก็ได้เหรียญมาซื้อสัตว์เลี้ยงเนาะ คือผมไม่รู้อะ ช่วงนี้ผมติด Pet Simulator มากเลยนะฮะ ช่วงนี้ผมก็ใกล้สอบแล้วเนาะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะ สัปดาห์หน้าเนาะ ถ้าไม่ได้ลงคลิปก็รู้นะว่าใกล้สอบแล้วนะฮะ ครูบอกว่าจะสอบประมาณต้นตุลาก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าใช่หรือเปล่าเนาะ แต่มันใกล้สอบแล้วนะครับผมนะ ครูเริ่มทบทวนบทเรียนให้แล้ว อ่า แมวป๊อกตัวนี้นะครับนะ ได้ฟรีนะฮะ ได้ฟรีมาจากตอนที่ ผมไอ้นี่ ไป ผมอยากจะเสี่ยง ผมไม่อยากจะเสี่ยงดวงกับ ไอตัว ไอตัวเนี้ย ไอตัวโกลเด้นเพื่อไปทำเป็นเรนโบว์นะ คือไม่อยากเสี่ยง ว่างั้นเถอะ นะ ไม่อยากเสี่ยงดวงอ่ะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง ต้องใช้หกตัวเลย นะ ตัวตัวเออ ผมควรจะเอาตัวงูไปผสมต่อดีไหม มันก็ควรนะ แต่ว่าต้องให้ครบอีกตัวหนึ่ง ผมถึงจะ ไปผสมเป็นตัวงูอีก ไปทำเป็นตัวงูอีกตัว แล้วก็กลายเป็นโกลเด้นนะฮะ แต่ความจริงมันก็เต็มแค่สีนั่นแหละ ส่วนตัวเรนโบว์เนี่ย ผมได้มาจากการเทรดกับคนไทยเองนั่นแหละ เออ เรียกง่ายๆเป็นคนผู้เล่นคนไทยแล้วกันนะฮะ เออ เป็นคนไทย ปาโปเป ส่วนกล่องนี้ก็ Pet Simulator part ที่แล้วเนาะ ก็คลิปที่แล้วนั่นแหละ Pet Simulator คลิปที่แล้วอ่ะ ไป ไปนั่งแบบว่าไปเปิดกล่องนู้นนะฮะ ไป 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 ไปฟาร์มกล่องนู้นนะฮะ ถามว่าเหรียญพวกนี้ทำไมได้เยอะจังเลย ฟาร์มครับ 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 อุ้ย แป๊บเดียว ล้าน ล้านกว่า เอ้ย พูดผิดอีกแล้ว อ้าย ไม่ใช่สองหมื่น ไม่อยาก enchant ไม่อยากเสี่ยงดวง มา ได้อะไร ได้ตัวนี้อีกแล้ว ไปตัวหนึ่งมา อีกแล้ว ออก legendary ให้หน่อยไม่ได้หรือไงฮะ สัตว์เลี้ยง ทำไมเอ็งชอบอยู่ในไข่พวกนี้ตลอดเวลาเลย เสี่ยงดวงครับนะ อย่าบอกนะ disconnect โอ้ไม่ไม่ มันค่อนข้างแหลกเลย ผมก็ไม่ได้ setting เปิด shader นะ โอ้ยแหลกจังเลย มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก มามา มากราฟิกไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเนาะ ใช้แค่นี้ก็แหลกจนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปิดกราฟิกนะฮะ บอกเลยครับ ถ้าใครคอมแรงๆก็เปิดไปเถอะนะ ไอ้กราฟงกราฟิกเหมือน Thanks for watching อะ แต่ถ้าใครคอมไม่แรงหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้เล่น แรมไม่พอ อย่าเปิดครับ มันจะแหลกนะฮะ เวลาเหรียญเยอะๆเนี่ย มันจะแหลกแหลก ตัวนี้ผมมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับเลขก็ผิด ซึ่งตัวพวกนี้นะครับผมนะก็ซื้อมาแพงอยู่ว่านะ สามร้อยห้าสิบ ก็แพงนะท่านผู้ชม แต่ความจริงมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากกว่าไอ้สองร้อยไอ้ตัว ไอ้ตัวสวรรค์ชั้นหนึ่งหรอกนะ ผมเรียกง่ายๆว่าไอ้ตัวนี้สวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วกันนะ อันนี้สวรรค์ชั้นหนึ่ง นะ เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ อันนี้สองร้อยยี่สิบล้าน อันนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบล้านนะฮะ ก็ไม่ได้ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ ต่างกันแค่ ร้อยล้านนะฮะ ประมาณร้อยล้านกว่า ร้อยล้าน ต่างกันแค่ร้อยล้าน จะสังเกตได้ว่า มันมีมันมีแต่กล่องอันเดียวนะ ในโซนตรงนี้ ใช่ มันเป็นที่ฟาร์มฮะ มาฟาร์มอันนี้แหละ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยฟาร์มกล่องใหญ่ๆตรงนี้นี่แหละนะ ไม่ต้องไปสรรหาวิธีอะไรหรอก ฟาร์ม และซื้อพอแล้ว ใช่ ฟาร์มกับซื้อแค่นี้ คุณสามารถที่จะ มาซื้อได้แล้วนะฮะ ฟาร์มอะฟาร์ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะครับ นะ ตรงโซนนี้ มีซื้ออีก อ่ะ เปิดไฟหน่อยดีกว่าแสบตาโว้ย คือเพลงค่อนข้างจะเบาไปหน่อยเนาะ โชว์ด้วยเพชร เพชร Database คืออะไร ไม่รู้ไม่รู้ แต่มา setting แบบว่า แบบธรรมดาประมาณว่าแหล่ก็ก็แหล่ตามนะ คือ คือ epic ในนี้มันก็ไม่ได้ดีหรอกนะ งู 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 อยากได้เพลงงู งู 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 ไปผสมเป็นโกลเด้นกัน ไม่อยากจะเสี่ยงดวงกับท่านผู้ชมเลย นะ ไม่ทำทำคลิปทีเลยแบบว่าดวงไม่มา เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออก ออกนะ ออกไหม โอเค ออก มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องออกอยู่แล้วป่ะ โอ้โห นี่สิบล้านเลย เฮ้ย สิบล้านเลยเหรอ เอาตัวนี้ออกมาดิ เอาตัวนี้ออกมา โอ้โห นี่สิบล้านเลย มา มา มาใส่มา อันนี้ตัวนี้สิบล้าน โอเคดี ไอตัว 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 ไอตัวนี้มันดีนะ โอ้ยแสบตา ไม่มีแว่นถนอมสายตาไง เฮ้ย พีดเพศ คือเลือดกำเดาก็ไหลไปตอนเรียนอยู่อะ ไปซับเลือด แน่มาแล้ว คือไม่อยากจะเสี่ยงโชคอะ โชคไม่ค่อยมี ดวงไม่ค่อยจะเข้าข้างเท่าไหร่ ดวงแบบดวงตกมาก สองตัวนี้ก็ fail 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 คือต้องให้มันครบหกตัวถึงมันจะได้ โอ้ย เยอะมากเลยพี่น้อง คือห้าตัวมันก็ได้แล้วอะ แปดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ความจริง แปดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะ fail ก็ได้นะเออ ไปหมดเลย สัตว์เลี้ยงหายหมดเลย คนสร้างแมปนี้อาจจะไม่ใช่คนไทยนะครับ ผมก็จงรู้ไว้ด้วยนะ ถ้ามันยังเป็นวันศุกร์อยู่ แล้ว แล้วไม่ทันพรุ่งนี้นะฮะ แล้วไอตัวป๊อก สัตว์เลี้ยงพวกป๊อกพวกนี้มันหาย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม เพราะเวลาประเทศไทยกับเวลาต่างชาติมันไม่เหมือนกันนะฮะ เวลาตอนไทยตอนเที่ยง ตอนประเทศ ประเทศที่ตรงข้ามกับไทยตรงเป๊ะก็จะมืดนะฮะ เป็นเที่ยงคืน เออ โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ต่อ เฮ้ย ได้มาอีกแล้ว ห้าตัวละ หนึ่งตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบ หกตัว มานั่งคุยอะไรกันตรงนี้อะลูกพี่ เออ มา แล้วก็มาผสมเป็นโกลเด้น โอเค ไหน ดีกว่าเดิมไหมเออเท่าเดิม โอ้ยนี่หนึ่งจุดห้า อันนี้หนึ่งจุดแปดล้าน อันนี้หนึ่งจุดแปดล้านเหมือนกัน อืมเอาตัวสิบล้านออก เอาตัวสิบล้านจุดหนึ่ง ออกกับใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่ โอเค perfect perfect สุดยอดเอี่ยมและกระเทียม มา ไม่อยากจะเสียเพชรไปแบบว่าแค่การซื้อ ซื้อตัว teleport อันนี้สามหมื่นอันนี้สองหมื่นอันนี้สองหมื่น สบายสองหมื่นค่อยซื้อแล้วกัน นะ ซื้อแค่ประมาณนี้ก็แพงจนแล้ว อย่ามาเรียกฉันว่าเพื่อน เองเป็นคนแอดฉันเองนะ อย่ามาเรียกผมว่าเพื่อน นี่ผมอยู่ในก้อนเมฆ ถ้ามินิเกมมันมีแบบนี้มันคงจะดีนะแบบซ่อนหา มันจะออกให้สักวันไหมฮะ ไอตัว Legendary อีกรัวหนึ่งอะ คือ mythical ยังไม่ออกก็ได้นะฮะ เพราะว่าตัว ไอตัว โอ้โห โอ้โห สัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย หรือสัตว์เลี้ยงที่ มันต้องใช้ Robux ซื้อเท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ Fantasy Shop ใช่ครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีอยู่จริงนะฮะ พวกนี้ สัตว์เลี้ยงที่ไม่มีอยู่จริง ความจริงมันก็มีอยู่จริงแหละ สัตว์เลี้ยงที่ไม่มีอยู่จริงนะครับผม แล้วเขา มา โอ้โห อันนี้หนึ่งจุดห้าจุดเจ็ดห้าเลยเหรอ โอ้โห ไอ Legendary ดีกว่า ถ้าผมมี Robux ผมจะไม่ซื้อเลย เพราะว่ามันไอตัว Legendary มันดีกว่า แต่มันสามดาวเลยนะ แสดงว่าไปทำผิดมาเยอะ ไปทำผิดมาเยอะ ไปทำผิดมาเยอะ เออ โดนตำรวจไล่จับไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวนะนั่นมัน จี ที เอ แล้ว มันไม่ใช่ Roblox น็อกน็อก ราฟามูฮ่า มูฮาน่า Fantasy Shop ได้ งูอีกแล้ว เฮ้ย อีกตัวหนึ่งดิ ความจริง สามร้อยห้าสิบ ล้านมันก็ซื้อได้เยอะแหละ นะ ผมมีประมาณพันล้าน นะ แต่ไม่อยากเสียเงินเปล่า แค่ซื้อสองตัวเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย ไม่แพงตรงไหนฮะมันแพง เออ มันแพง แพงจัดประหลัดยังบอก แพงจัดประหลัดยังบอก ไอ้สามร้อยห้าสิบล้านไม่ได้หามาง่ายๆนะเฮ้ย อืม ไม่ต้องไปนั่ง เอ เอฟ เค จนกว่าเหรียญมันจะเยอะๆ แล้วก็มานั่งเก็บทีเดียว แล้วเหรียญมันจะได้ทีเดียวทะลุล้านเย้ แตกแล้ว เย้ แตกแล้ว นานๆจะเห็นสภาพนี้ที แต่วันนี้ก็เห็นไปเยอะแล้วนะ เออ อืม แป๊บเดียว หนึ่ง หนึ่งพันล้าน หนึ่งพันสามร้อยกว่าล้าน โอ้ อิมพาลีนฟอก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ออก คือ มัน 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 มันออกแต่สองตัวนี้ เอ ห้าสิบกับสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ ออกแต่ตัวเนี้ย เอ สองตัว ที่เหลือ แม่งไม่ออก อืม ใช่ ไม่ออกเลย ไม่ให้กูเลย เออ แต่สัตว์เลี้ยงก็ไม่เทรดนะ มันแร มันเป็นของที่แบบดี เอ้ย ทำไมผมถึงไม่ใช้ตัว Legendary เพราะอะไร ทำไมผมถึงไม่ใช้ เพราะว่ามันมีตัวดีกว่า Legendary ก็คือไปผสมเป็น Golden แต่ถ้าเอา Legendary ไปผสมเป็น Golden อันนั้นผมจะใช้เลย แล้วถ้าเอาไอตัว Legendary อ่ะ ไปทำเป็น Rainbow ผมจะใช้แบบว่าจะไปจะไปแบบว่าทดสอบดวงตัวเองเลย ระหว่างนี้ผมก็มานั่งดูไข่เล่นๆนะ ไม่รู้จะทำอะไรระหว่างรอสัตว์เลี้ยงให้มัน ให้มันเอาเหรียญออกมาให้เยอะๆก่อน โห ตัวดีนะเนี่ย โห แมงมุม แมงมุมมีตั้งแปดตา เออ มันก็ มันก็มีจริงๆเลย แมงมุมแปดตา สไปเดอร์แมนไง สองตา ไม่เห็นมีแปดตาเลย สไปเดอร์แมน ไออยากจะเป็นสไปเดอร์แมน โทษครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ เออ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันสังเกตยังไง ความจริงลิขสิทธิ์เนี่ยมันไม่สามารถสังเกตได้นะฮะ มันจะสังเกตได้ตอนที่เราอัปโหลดคลิปมาเสร็จนะฮะ แล้วเราไปดูที่ YouTube Studio เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีตาสีเหลืองๆนะฮะ มันจะบอกว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ มีการละเมิดทางกฎของ YouTube นะฮะ ซึ่งอาจถึงขั้นที่จะโดนจับ ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ ก็คือมัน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 ผิดนั่นแหละนะ มันผิดกฎ YouTube นั่นแหละ อือ คือจะใช้ตัวส่งตัวนี้ไหมไม่ไม่ ไม่ใช้ ไม่ใช้ตัวที่แบบว่า กากากกากาก คือมันมันมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะเหรียญน่ะ คือเหรียญมันก็ไปซื้อตัวกากๆให้คนอื่นได้เลย นะ คือคนอื่นที่มาเล่นใหม่จะเห็นว่าไอ้ตัวกากที่เราคิดว่ามันกากจริงๆอ่ะเขาจะเห็นว่ามันเทพนะ เขาเป็นผู้เล่นใหม่ ถามว่าทำไมผมไม่อัดกับเพื่อนผม เพราะว่า มันไม่สามารถอัดเสียงการโทรได้ เออ เข้าใจไหม เฮ้ย งูอีกแล้ว ได้แต่งูงู อะไรก็งูงูทุกอย่างอ่ะเออโลกนี้ไม่มีอะไรที่ดีนอกจากงูแล้วเหรอฮะไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรที่ดีนอกจากงูแล้วเหรอ งูมันเป็นตัว epic นะเฮ้ย นะมันเป็นตัว epic epic มันดียังไงอ่ะเออถามหน่อยไอตัว epic ตัวเนี้ย ไอ epic เนี่ยมันดียังไง มันดียังไงไอตัว epic ฮะ ที่ใช้อยู่มันก็ epic นะแต่มันไปผสมเป็น golden แล้ว ตอนนี้ก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆ ซื้อสัตว์เลี้ยงสวรรค์เปลืองไหม เปลือง เปลืองแต่คุ้มไหมคุ้มนะ ตอนที่ผมปลดล็อกตรงนี้แรกๆก็เห็นว่าเอ้ยดีใจดีใจดีใจไปซื้อยันเลย ที่ไหนได้ มันดีตรงไหน เออมันดียังไง มันดียังไง มันดียังไง เต้นเต้นเฮ้ยเก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อ เย้ ไปไปแฟนตาซีชอบ ยังไม่ได้อัปเกรดความเร็วเลยพี่ เฮ้ย อ๋อให้ตึกนึกมันคือม้าหรือมันคือตัวอะไร โอ้ ไอทีไม่อยากได้ก็ออกให้ยังเลยนะไอสุนัขจิ้งจอกเนี่ย ไอทีอยากได้ก็ไม่ให้เลย ไอทีอยากได้สุนัขจิ้งจอกไม่ออก ลูกพี่คนนั้นเขายังไม่ได้อัปเกรดความเร็วของตัวเองที่ด่านสองเหรอ คือวันเนี้ยผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะทำให้ได้ถึงพันล้านไง แต่พอเกินพันล้านแล้วก็บอกว่า จะตั้งเป้าหมายที่เหรียญแฟนตาซีไว้ว่าหมื่นล้าน แต่มันทำไม่ได้นะ คือมันแบบว่ามันเยอะจริงๆอะ ไอ้เจ็ดพันล้านที่ผมฟาร์มมา โอ้ยหายไปหมดเหลือ เหลือแค่สามพันล้าน คือให้เหลือเหรียญนิดหนึ่งก็ดีแล้วไหม เออ ระหว่างนี้นะ ผมก็ไป ไปเที่ยว อ้ายไม่ได้ไปเคฟไอ้เหี้ย จะไปแฟนตาซีเว้ยไอ้เหี้ย นั่งพุทะลุดินนี่แหละ อะไรคือนั่งพุทะลุดิน หึ คืออะไร เดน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 เด เฮ้ย ไม่จริงนะ เร็วเข้าไปกองใหญ่มาสักที มาสักที อย่าเป็นนั่นอย่า ยามเป็นพันยา ติดลิขสิทธิ์ไหม ถามหน่อย แน่มาแล้ว ออกมาแล้ว เป็นเน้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 นทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ยไม่นะ หมื่นล้านไม่มีอยู่จริง หมื่นล้านที่ผมเคยเอ่ยไว้ มันไม่มีอยู่จริง ไหนดูซิตรงนี้มันมีอะไรให้ซื้อไหม ไม่มีเลย ไอตัวนี้ก็ไม่ดีเลย ไม่มีเลย ไม่มีตัวอะไรดีสักตัว ไอตรงนี้ก็ไม่มีอะไรดี ไอตรงนี้ก็ไม่มี ไอตรงนี้โอ้โห ดักแก่มาก ไอตรงนี้ก็ดักแก่ดักแก่ ตรงนี้เหมือนกัน ดักแก่มาก สมัย สมัยตอนที่ผมมาแฟนตาซีแรกๆ มีงี้เต็มเลย ปึ๊บ มีช้างแบบว่าลายแฟนตาซีด้วย โคตรโหด เพชรพีชไม่เอา ไม่ให้ มันแพง หลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงเราเทรดกับคนนี้ คนนี้ คนนี้ แล้วทำไมเขาไม่ให้ บางคนอาจจะคิดว่าเขาขี้งก แต่ความจริงไม่ใช่เลย มันแพงนะ สัตว์เลี้ยงบางอันเขาเห็นว่ามันแพงอ่ะ เขาไม่อยากจะให้อ่ะ เขาขี้หวงอ่ะ มา ตรงนี้มา อิมปาลีน